มีใครไม่ชอบสระผมบ้าง ระวังเห็ดขึ้นหัวแบบมิวกี้นะ แม่เห็นว่ามิวกี้ไม่ได้สระผมมาสามวันแล้ว จึงบอกให้มิวกี้ไปสระผมเดี๋ยวนี้ นอกจากจะไม่ฟังมิวกี้ยังวิ่งหนีแม่อีก เธอรำคาญเวลาแม่ชอบบ่นหนึ่งเดือนผ่านไปมิวกี้ก็ยังไม่สระผม จนผมของเธอมันแผลบ แม่ได้กลิ่นเหม็นๆอับๆคลุ้งทั่วบ้าน ไม่รู้ว่ากลิ่นนั้นมันมาจากไหน เมื่อดมหัวของลูกสาวตัวเองดูก็พบว่ามันเหม็นมาก เหมือนผ้าที่ซักแล้วไม่ได้ตากมาสิบปี เมื่อแม่แหวกผมของมิวกี้ดู ก็พบเห็ดที่กำลังเจริญงอกงาม มิวกี้ไม่เชื่อ เห็ดจะขึ้นบนหัวเธอได้ยังไง เธอรีบวิ่งไปส่องกระจก นี่หัวของเธอกลายเป็นโรงเรือนเพาะปลูกเห็ดแล้วเหรอเนี่ย ไม่จริง มิวกี้ดึงเห็ดออกจากหัวจนหมด นับจากนั้นเป็นต้นมา พอผมเริ่มมันมิวกี้ก็จะสระผมทันที ตั้งแต่ ไอโฟน สิบเจ็ด เปิดตัวไปได้ไม่นาน เด็กๆในโรงเรียนก็ใช้ ไอโฟน สิบเจ็ด กันหมด เมื่อมิวกี้ถึงห้องเรียนก็พบว่าเพื่อนร่วมชั้นของเธอใช้ ไอโฟน สิบเจ็ด กันหมดทุกคนเลย ไม่มีเพื่อนคนไหนสนใจจะพูดคุยกับมิวกี้เลยสักนิด เมื่อเห็นเพื่อนเล่นโทรศัพท์มิวกี้ก็หยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาเล่นบ้าง เมื่อพักเที่ยงเพื่อนที่เคยกินข้าวด้วยกันทุกวัน วันนี้ไม่ชวนมิวกี้ไปกินข้าวด้วย มิวกี้งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงนั่งกินข้าวคนเดียว วันต่อมามิวกี้ไปโรงเรียนตามปกติ มิวกี้แอบได้ยินว่าเพื่อนกำลังนินทาเธอ ว่ามิวกี้ไม่มีปัญญาซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ด ใช้ไม่ต้องไปเล่นกับมัน พวกเราจะเป็นเพื่อนกับคนที่ใช้ ไอโฟน เหมือนกันเท่านั้น มิวกี้เสียใจมากที่ได้ยินแบบนั้น เธอผิดหรอที่ไม่ใช้ ไอโฟน สิบเจ็ด คำว่าเพื่อนมันวัดค่าจากยี่ห้อโทรศัพท์แบบนั้นนะหรอ หน้าหนาวมีใครไม่ชอบอาบน้ำแบบมิวกี้บ้าง คอมเมนต์เลย หลังจากทานข้าวเย็นเสร็จก่อนจะนอนแม่บอกให้มิวกี้ไปอาบน้ำแต่วันนี้มันหนาวมากจริงๆ มิวกี้เลยไม่ทำตามที่แม่บอก เธอนอนหลับไปทั้งที่ยังไม่ได้อาบน้ำหลายวันต่อมาอากาศเริ่มอุ่นขึ้นบ้าง แต่ตัวของมิวกี้ก็ยังไม่โดนน้ำสักหยดแม่เห็นว่าลูกไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้ว ตัวก็เริ่มสกปรกจึงไล่ไปอาบน้ำมิวกี้ไม่ทำตามคำสั่งแม่ เธอบอกแม่ไปว่า ขอแค่ใจสะอาดน้ำไม่อาบสามปีก็ยังสะอาดอยู่ แม่ขี้เกียจพูดกับลูกคนนี้และอยากสกปรกก็ตามใจ เกือบสองสัปดาห์ที่มิวกี้ไม่ได้อาบน้ำ เธอเริ่มคันเนื้อคันตัว ร่างกายก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นจนมีแมลงวันมาตอม สงสัยวันนี้มิวกี้ต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ มีใครชอบนอนดึกบ้าง คอมเมนต์เลย มิวกี้อายุแปดขวบ เธอเล่นโทรศัพท์จนดึกจนดื่นทุกวัน แม่เห็นแสงไฟส่องสว่างออกมาจากห้องลูก จึงเข้ามาดู เมื่อเห็นลูกกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ จึงบอกให้รีบเข้านอนเดี๋ยวนี้ แต่มิวกี้ไม่ยอม เธออยากเล่นโทรศัพท์ต่อ แม่จึงบอกว่านอนดึกระวังไม่โตนะ อยากเตี้ยหรือไง มิวกี้ไม่อยากเตี้ย โตขึ้นเธอจะไปประกวดนางงาม เธอจึงวางโทรศัพท์และเข้านอน แล้วแม่ก็ออกไปจากห้องนอนของลูก มิวกี้นอนไม่หลับดิ้นตัวไปมา ปกติเธอนอนตีสามตีสี่แต่นี่เพิ่งห้าทุ่มเอง มิวกี้อดไม่ไหวจึงลุกขึ้นมาเล่นโทรศัพท์ เธอคิดว่าตัวเองคงไม่เตี้ยหรอก แม่คงขู่ให้กลัวเฉยๆ มีเวลาอีกหลายปีกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวก็คงสูงเองแหละน่าและมิวกี้ก็นอนดึกแบบนี้ทุกวัน ติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายสิบปี วันเวลาผ่านไปจนมิวกี้อายุ สิบแปด เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันตัวสูงอย่างกับนายแบบนางแบบ ส่วนเธอน่ะเหรอ เตี้ยมอต้ออย่างกับหลักกิโล